เออตอนนี้ไปก็ให้พึ่งพากันตั้งใจ สำรวมใจของตนให้ดี การประพฤติธรรมในพุทธศาสนานี้ เรียกว่าเราประพฤติเพื่อ ละความยึดมั่นถือมั่น พระศาสดาก็ทรงสอน ในทำนองนี้ เหมือนกันนะ ความมุ่งหมายแห่งคำสอนของพระองค์ มันมามีอยู่ตรงนี้ ตรงให้ ละความยึดมั่นถือมั่นนี่นะ เริ่มตั้งแต่การให้ทานนี่ ลองพิสูจน์ดูก็ได้ การให้ทานนี่ถ้าใครยังไปยึดมั่นถือมั่นในวัตถุทานเสียดายอะไรอยู่ อย่างนี้นี่มันก็ให้ทานไม่ได้เลย ถ้าใจนี่สละออกไปได้แล้ว ไม่เสียดายไม่อะไรมันเรื่องนี้ให้ทานได้เลย นี่ลองลองสังเกตดูสิ คำสอนของพระองค์ เป็นการสอนเพื่อให้ละความถือมั่น ความยึดมั่นถือมั่นนี่นะมันพาให้เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในโลกอันนี้ ไม่รู้จักจบจักสิ้น วันนี้ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นอยู่ในบาปมันนี่นั่นเอง บาปมันก็พาไปสู่นรกอบายภูมิ นั่นเอง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ สังวรระวังในสัตว์ทั้งหลายอย่าไปเบียดเบียนกันอย่างนี้ มันก็ไม่ฟัง มันก็ไปยึดเอาความพอใจในการ เบียดเบียนสัตว์นั้น เป็นอารมณ์อยู่อย่างนี้นะ ก็สร้างบาปสร้างกรรมใส่ตัวเองไม่รู้ว่า กี่เท่าไรแล้ว บาปกรรมมันมันสะสมไว้ในใจนั้น เป็นอย่างนี้ โทษแห่งความยึดมั่นถือมั่นในทางชั่วอันนี้นะ แม้ ความยึดมั่นถือมั่นในเรื่องชั่วอื่นๆก็เหมือนกันนะ มันก็ล้วนแต่เป็นทางไปสู่ทุกข์ทั้งนั้นเลยแต่คนเรานี่ มันหาก ไม่ได้ใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นโทษแห่งกรรมชั่วเหล่านั้นด้วยปัญญาของตนเอง เหตุดังนั้นมันถึงละไม่ได้ มันถึงละความยึดมั่นถือมั่นนั่นไม่ได้ ผู้ที่ละได้ก็เนื่องจากว่ามา พิจารณาเห็นแจ่มแจ้งในใจของตนแท้ๆถ้าขืนยึดเรื่องชั่วอย่างนี้ไว้ ตนก็จะพ้นทุกข์ไปไม่ได้เลย เมื่อนี้มันก็นึกเบื่อทุกข์ภายในสงสารคนมีปัญญานะ อันคนขาดปัญญาแล้วมันไม่เบื่อไม่รู้จักเบื่อ เพราะมันติดเหยื่อล่อ เหยื่อล่อก็คือความยินดีพอใจ ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในเครื่องสัมผัสต่างๆอันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆอันนี้แหละมันมันยินดีอยู่ในรูปเป็นต้นดังกล่าวมานี่ เพราะเหตุนั้นมันจึงไม่เห็นทุกข์เห็นภัยในสงสารนี่ มันสำคัญว่า เมื่อได้รูปได้เสียงเป็นต้นมาครอบครองแล้วตนก็มีความสุขสบาย ก็เลยนิ่งนอนใจอยู่นั่นนะ ไม่ได้พิจารณาให้เห็นว่า ไอ้สิ่งที่ตนได้มานั้นมันเที่ยงหรือไม่เที่ยง มันจะอำนวยความสุขให้อย่างนี้ตลอดไปหรือว่ามัน หรือมันจะมีความทุกข์เป็นระยะเป็นระหว่างไป มันไม่ได้คิดได้ตรองให้ละเอียดถี่ถ้วนหรอกคนเรานะ เป็นอย่างนั้น มีแต่ก้มหน้าบริโภคไปเรื่อยๆไปอย่างนั้นแหละ ดังนั้นคนเรามันถึงพ้นทุกข์ไปไม่ได้ เพราะมันไปยึดถือเอาของไม่เที่ยงมาเป็นที่อาศัย ของจิตใจอยู่เสมอไป เมื่อนี้เมื่อ ละโลกนี้ไปแล้วกรรมนั้นมันก็นำไปให้ เกิดอาศัยอยู่กับของไม่เที่ยงเหมือนเดิมนะอีก เป็นอย่างนั้น เมื่อไปอาศัยอยู่ของไม่เที่ยงแล้วมันก็เป็นทุกข์ มันก็เดือดร้อนไปเพราะของเหล่านั้นวิบัติแปรปรวนไป มันเป็นอยู่อย่างนี้แหละคนเรานะ ให้พากันคิดให้ดีแล้วเราล่ะ เราจะเป็นอย่างนั้นตลอดไปหรือไง ต้องถามตัวเองดู เรายังจะหลงเหยื่อล่ออันนั้นอยู่เรื่อยไปหรือ ในเมื่อเราได้มาพบพระพุทธศาสนาอันประเสริฐ อย่างนี้แล้ว พระพุทธเจ้าทรงชี้หนทางออกจากทุกข์ให้แล้ว ทรงสอนอย่าไปให้อย่าไปยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่มันเป็นไปเพื่อทุกข์เพื่อโทษต่างๆ ให้หัดปล่อยหัดวาง แต่แล้วบุคคลไม่ยอมฝึกหัดจิตใจของตนให้ปล่อยให้วาง ตามที่พระองค์เจ้าทรงแนะนำสั่งสอน เช่นนี้แล้วมันจะพ้นทุกข์ได้อย่างไรนั่นต้องคิดดูให้ดี เมื่อมันยึดมั่นถือมั่นไปพอๆแล้วมันให้ไปทำบาปเรื่องมันนะ นี่แหละ มันยึดมั่นด้วยอำนาจแห่งอวิชชาความไม่รู้ไม่รู้ว่าทำอย่างนี้พูดอย่างนี้มันเป็นบาปเป็นโทษเป็นกรรมเป็นเวรไม่รู้ นั่นแหละมันจึงทำไปโดยไม่สะทกสะท้านเลย คนส่วนมากนะ มักจะคิดเห็นไปว่า เมื่อทำชั่วอะไรลงไปแล้วนี่ มันเฉยๆไปมันไม่เห็นว่าให้ผลเป็นทุกข์เดือดร้อนอะไร เมื่อเข้าใจอย่างนั้นแล้วก็เลยนึกว่ามันมันจะไม่มีผล ตามสนองให้เป็นทุกข์เดือดร้อนอะไร ในการต่อไป เพราะว่าตนทำอยู่ในปัจจุบันนี้ มันก็ไม่เห็นมันเดือดร้อนอะไร มันก็เหมือนเดิมอยู่ อันนี้แหละอยากจะย้ำแล้วย้ำอีกอัน ไอ้ความรู้ความเห็นอันนี้นะ มันทำให้คนเราหลงจริงๆนะ นั่นแหละ ถ้ารู้ว่า เออนี่ ความเป็นอยู่ของเราในปัจจุบันนี่ มันอาศัยบุญเก่าที่เราทำมาแต่ก่อนนั้น มาหล่อเลี้ยงรักษาไว้อยู่ แม้ว่าบุคคลผู้นั้นจะทำความชั่วอะไรลงไปด้วยกายวาจา เช่นนี้นะกรรมชั่วที่เขาทำนั้นยังไม่มีโอกาสที่จะให้ผลได้ในปัจจุบันนะ เพราะว่าบุญกรรมที่ทำมาแต่ก่อนนั้นมันยังให้ผลอยู่ มันจะไปลบล้างกันไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ <coughs> มันต้องเรียนรู้ต้องให้เข้าใจเหตุปัจจัยของชีวิต ตามความเป็นจริงดังกล่าวมานี่ผู้ใดเข้าใจอย่างนี้แล้วนั่นแหละ มันถึงจะไม่กล้าทำความชั่วด้วยกายด้วยวาจาต่อไป เพราะว่า ถ้าบุคคลใดทำกรรมชั่วลงไปแล้วอย่างนี้นะ ถ้าไม่รู้สึกตัวว่าตนทำกรรมชั่ว ไม่ยอมละ ยังพอใจทำต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ แน่นอนแหละ บาปกรรมนั้นมันก็ตามสะกดรอยไปเรื่อยๆมันหาได้ หนีจากผู้นั้นไหม พอบุญกรรมเก่าที่ผู้นั้นทำมาแต่ก่อนนั้นมันหมดอายุลง กรรมใหม่นี่ก็ให้ผลสืบต่อได้เลยบัดนี้ หัน ผู้นั้นก็ จะต้องได้ประสบกับความทุกข์ต่อไปแหละเพราะกรรมชั่ว ที่ตัวทำนั่นแหละมันคอยตามสะกดรอยแต่ถ้าหากว่าผู้ใดทำความดีไว้มากๆกว่าความความชั่วอย่างนี้ เวลาจวนจะตาย มันก็นึกถึงความดีได้ได้ก่อน ความดีมาปรากฏในใจ ตายไปมันก็ไปเสวยผลแห่งบุญกุศลความดีนั่นก่อน ไอ้กรรมชั่วที่ผู้นั้นทำนั้นอย่าไปนึกว่ามันสูญหายไป มันก็คอยเวลาอยู่นั่นแหละ พอกรรมดีของผู้นั้นหมดลงไปเมื่อใด กรรมชั่วนั้นมันก็ให้ผลเมื่อนั้น ในตำราท่านยังกล่าวไว้อยู่ว่า เทวดาบางตน อยู่ไปอยู่ไป พอหมดอายุสังขารลงนี่ ดิ่งลงไปสู่นรกเลยทีเดียวก็มี อันนี้เพราะอะไรนะนั่นแหละ เพราะบาปกรรมที่ผู้นั้นทำนะมันตามสะกดรอยเรื่อยไป เพราะว่าบุญกรรมที่ผู้นั้นทำมาแต่ก่อนมันหมดอายุลงแล้ว แม้นจะเป็นเทวดาอยู่ก็ ไม่ไหวแล้ววันนี้ กรรมชั่วนั้นมันก็ฉุดคล้าพาลงไปสู่นรก ได้เลย มันเป็นอย่างนี้ชีวิตของปุถุชนคนเรานะ ให้พากันสนใจให้มากๆความประสงค์ของพระพุทธเจ้านะ ที่ทรงแสดงธรรมสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลายนะ ความประสงค์เบื้องต้นนี้เพื่อให้พุทธบริษัททั้งหลายได้พิจารณาตัวเอง พิจารณาว่าตนได้ทำบาปกรรมอะไรบ้าง ตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าทำอย่างนั้นเป็นบาปพูดอย่างนั้นเป็นบาป อย่างนี้ว่าที่ล่วงแล้วมาตนได้ทำบาปอย่างไรบ้าง ทบทวนดู เมื่อรู้ว่าตนได้ทำบาปอย่างนั้นอย่างนั้นมาจริง อย่างนี้นะแล้วก็ ไปปฏิญาณตนต่อพระเจ้าพระสงฆ์ไป ว่าต่อนนี้ไปจักไม่ทำอย่างนั้นจักไม่พูดอย่างนั้นอีกต่อไปแล้ว หรือถ้าหากว่าไม่ได้ไปสมทานต่อหน้าพระเจ้าพระสงฆ์ ก็อธิษฐานใจเอาเอง ก็ได้ แต่เมื่ออธิษฐานใจเอาเองแล้วก็ต้องรักษาความสัตย์จริงใจอันนั้นไปให้ได้ สำรวมไปตามที่ตนตั้งใจไว้นั้น ตลอดไป ถ้าทำได้อย่างนี้ บาปอันเป็นละหุกรรมคือกรรมเบานั้น มันก็เป็นอโหสิกรรมไปได้มันจะไม่ตามไปสนอง เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนให้ละกรรมชั่วนั้นแสดงว่า กรรมชั่วนี่ ถ้าไม่ใช่กรรมหนักแล้วละให้ขาดได้ ละได้ ถ้าหากว่าละไม่ได้แล้วพระองค์เจ้าจะไม่สอน ให้พุทธบริษัททั้งหลายละกรรมชั่วนั้นเลย นี่ต้องพิจารณาดูให้ดี แม้ความดีก็เหมือนกันนะ ถ้าบุคคลไม่สามารถที่จะทำให้เกิดให้มีได้ พระองค์ก็จะไม่แนะนำสั่งสอนให้ทำความดีเลย จุดประสงค์ของพระองค์ก็เพื่อที่จะให้ผู้ฟังนั้นละความชั่วเสียให้หมดเลย ให้รวบรวมกำลังกายกำลังวาจากำลังใจ ทำเอาแต่ความดีล้วนๆนี่เรื่อยไป จนตลอดชีวิตนู่น ทีนี้เมื่อบุคคลทำได้อย่างว่านี้แล้วก็ เป็นอันว่า <coughs> บาปกรรมความชั่วที่ลุ่มหลงทำมาแต่ก่อนนั้นซึ่งเป็นเพียงแค่ละหุกรรม คือกรรมเบานั้นมันจะตามไม่ทันนั่นแหละ มันจะไม่ให้ผลต่อไป ก็เป็นอโหสิกรรมไป นี่แหละขอให้พากันพิจารณาให้ดีคำสอนของพระพุทธเจ้านะ อย่าไปละเลย เพียงแต่ขั้นต้นๆนี่คนทั้งหลายก็ยังจะไม่รู้แจ้งซ้ำนะ อย่าว่าแต่ขั้นสูงขึ้นไปเลย ไอ้เรื่องกรรมดีกรรมชั่วนี่นะ อย่าไปเข้าใจว่าเป็นเรื่องกล้วยกล้วยนะเป็นหญ้าปากคอกนะ ถ้าใครรู้แจ้งในเรื่องกรรมดีกรรมชั่วนี่แล้ว ผู้นั้นก็ละบาปได้โดยเด็ดขาดเลย แล้วก็ตั้งหน้าทำแต่ความดีเรื่อยไป จนตลอดชีวิตนู่นนะ เหมือนอย่างเช่นพระโสดาบันอย่างที่เคยพูดให้ฟังมาบ่อยๆนะ อันนั้นท่านรู้แจ้งในความดีและความชั่วนี่แหละ ด้วยปัญญาอันยิ่ง เมื่อท่านรู้แจ้งแล้วท่านยังละความชั่วนั้นได้ขาดไปเลย ถอนรากของบาปกรรมเหล่านั้นออกจากจิตใจให้หมดไปเลย ต่อจากนั้นท่านก็ตั้งหน้าทำแต่ความดีไป อบรมอินทรีย์ให้แก่กล้าขึ้นไปเรื่อยๆแต่บางท่านบางคนก็เลยได้บรรลุ มรรคผลขั้นสูงขึ้นไปอีก ก่อนที่จะหมดอายุสังขารไปก็มี แต่บางท่านบางคนก็ ไม่สามารถบรรลุมรรคผลขั้นสูงขึ้นต่อไปได้ก็หมดอายุสังขารไป ก็มีสุคติเป็นที่ไป ก็อย่างนี้แหละชีวิตของคนเรานะ มันเนื่องอยู่ด้วยบุญด้วยบาปเนื่องอยู่ด้วยการกระทำ อันบุคคลจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์นะ มันขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเอง นี่ก็เคยพูดมาบ่อยๆเลย แต่ผู้ฟังนั้นไม่ทราบว่าจะเห็นตามหรือไม่เห็นตามก็ไม่รู้ นั่นแหละ แต่สำหรับผู้พูดแล้วเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าสองข้อนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะฉะนั้นจึง พยายามสำรวมระวังตนเรื่อยมา ไม่ไปทำความชั่ว ทำแต่ความดีเรื่อยมา อันคนเรานะมันหลงอยู่แต่ใน ความรักกับความชังนี่นะ อันนี้แหละเป็นต้นตออันสำคัญมาก หลงกันอยู่หลาย อันจะทำบาปทำกรรมอะไรกับเพราะความรักกับความชังนี่แหละ เพราะมันละกิเลสสองตัวนี่ไม่ได้ มันถึงได้ทำบาปคนเรานะ อ้าวเป็นผู้ครองเรือน รักลูกรักเมีย อย่างนี้อ้าวก็ไปทำบาปมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ถ้าไม่ทำบาปเอาลูกเมียก็ว่าเอา แม่พ่อตาแม่ยายก็ว่าเอา เอาก็จำเป็นบาปก็จำเป็นต้องได้ทำบาป ถ้าไม่ทำอย่างนี้เพื่อนก็ว่าเอา นั่นเรียกว่าตั้งอยู่ในภยาคติ มีลำเอียงไปด้วยความกลัว กลัวคนอื่นว่าเอาแล้วก็ทำบาป ก็เพราะความรักนั่นแหละเป็นมูลเหตุนะ ถ้าไม่ไปรักลูกสาวเขา อย่างนั้นมันก็ไม่ได้ไปทำบาปเช่นนั้น แม้ความรักอื่นๆก็เหมือนกันเลย เมื่อหากว่ารักเกินขอบเขตไปแล้ว มันก็ทำบาปแน่นอนทีเดียว ความชังก็เหมือนกันนะ เมื่อมันชังเกินขอบเขตแล้วมันก็ทำบาปไปได้ ดังนั้นให้พากันเห็นโทษแห่งกิเลสสอง กองนี้ให้ได้ ต้องพยายามขจัดมันออกไปจากจิตใจ ด้วย การรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ด้วยการทำสมาธิภาวนา ทำใจให้สงบลงไป ด้วยการเจริญปัญญาวิปัสสนาให้บังเกิดขึ้น นี่แหละการที่จะละกิเลสสองกองนี้ ให้เบาบางออกไปจากจิตใจได้นะ ก็เพราะมาเพียรพยายาม ละ พยายามบำเพ็ญศีลบำเพ็ญสมาธิบำเพ็ญปัญญา ให้เกิดขึ้นในดวงจิตนี้เองนะ ไม่ใช่อย่างอื่นใด การบำเพ็ญศีลนั้น มันก็ไปเป็นไปตามเพศตามภูมิ หากเป็นคฤหัสถ์ ก็ต้องให้มีศีลห้านั้นเป็นนิจศีลไป อย่าไปทำบาปนั่นแหละเป็น สามเณรก็รักษาศีลสิบนั้นให้บริสุทธิ์ให้ได้ ต้องทบทวนดูข้อศีลของตนเสมอ ไม่เช่นนั้นแล้วมันไปล่วงศีลโดยไม่รู้ตัวก็มี นี่ก็เคยเตือนบ่อยๆนะพวกสามเณรทั้งหลายนะ ต้องให้เอาใจใส่จริงๆไม่เช่นนั้นแล้วก็จะพ้นทุกข์ไปไม่ได้เป็นพระภิกษุ สงฆ์ก็เหมือนกัน ก็ต้องมันทบทวน อยู่เสมอๆแหละ ความประพฤติของตนนะมันตรงต่อพระวินัยหรือไม่ หรือมันไปพลาดพลั้งตรงไหนสิกขาบทใด อย่างนี้นะก็ต้องให้รู้ ไม่ใช่ว่าอยู่เรื่อยไปอย่างนั้นแล้วไม่คำนึงเลย ว่าตนได้บวชเป็นพระมาแล้วก็นึกว่าเป็นพระเรื่อยไป ไม่ใช่อย่างนั้นนะจะเป็นพระอยู่ได้ก็เพราะสำรวมในวินัยต้องนึกอย่างนั้น ถ้าไม่สำรวมในวินัยแล้วจะเป็นพระไปไม่ได้เลย เมื่อมีศีลดี เมื่อมีศีลบริสุทธิ์ การบำเพ็ญสมาธิภาวนามันก็เป็นไปได้ง่าย ทำใจให้สงบได้ง่าย เพราะว่ามันไม่มีบาปมารบกวน การที่จิตใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอยสงบลงไม่ได้นั้น แสดงว่ามันมีบาปมารบกวน มันมีบาปอย่างใดอย่างหนึ่งนั่นแหละแต่เจ้าตัวไม่รู้ ดังนั้นทุกคนเมื่อภาวนาไปนะ ทำยังไงใจมันก็ไม่ลงอย่างนี้ มันต้องทบทวนดูความประพฤติ ว่าตนนั้นได้ประพฤติ ผิดยังไงบ้าง ได้เผลออย่างไรบ้าง ถ้าไม่ได้ล่วงสิกขาบทวินัย อย่างนี้ มันก็เกี่ยวกับใจวะนี่ใจไปยึดไปถืออารมณ์ ที่เป็นอดีตนั่นมา อย่างใดอย่างหนึ่งไว้ เช่นไปยึดเอาอารมณ์ที่น่าเกลียดน่าชัง มาบางทีนะ ทีก็ไปยึดอารมณ์ที่น่ารักน่าใคร่มา มันถึงจิตใจนี่มันจึงไม่ยอมสงบลงได้ ก็ต้องทบทวนดูให้รู้ เมื่อรู้ว่าจิตมันยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ใด เรารู้ชัดๆเลยนี้เราก็กำหนดละอารมณ์นั้นลงไป เมื่ออารมณ์นั้นดับลงจิตก็รวมลงได้ สงบลงได้ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ถ้าเรา จับมูลเหตุไม่ได้อย่างนี้ มันก็ไม่รู้ว่าจะไปกำหนดละอะไรแบบนี้ มันจับมูลเหตุไม่ได้นี่ ดังนั้นนะข้อสำคัญจึงว่ามันอยู่ที่นี่นะ เมื่อใจไม่สงบ บางคนก็มาบ่น โอ้ทำยังไงใจก็สงบไม่ได้ ไม่ทราบเป็นเพราะอะไรวะ อย่างนี้ ก็จะไปวิตกสงสัยทำไม มันต้องมีมูลเหตุแหละที่ใจไม่สงบนั่นนะ ทบทวนดูเลย เมื่อทบทวนแล้วมันต้องเห็นต้องรู้ ถ้าหากว่าใจนี้นะไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ใดหนึ่งที่เป็นอดีตล่วงมาแล้วก็ดี หรือว่าอารมณ์ที่เป็นอนาคตที่ยังไม่ได้ไม่ถึงก็ดี ใจไม่ไปยึดไปถือเอาเลยอารมณ์ทั้งสองอย่างนี้นะ มันไม่ลำบากอะไรแล้วพอมานั่งสมาธิเข้าไป โน้มสติ โน้มลมกำหนดลมหายใจเข้าออกเข้าไปจิตมันก็ค่อยรวมลงรวมลงไปเลย เพราะมันไม่มันไม่วิตกไปถึงอารมณ์ใดๆนี่ ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ใดๆไว้ในอดีตอนาคตนะ ดังนั้นพอน้อมลงไปมันก็สงบลงไปได้ นี่แหละพูดถึงความยึดมั่นถือมั่นมันก็เป็นขั้นเป็นตอนไปอย่างนี้ ให้พากันเข้าใจ ละความยึดมั่นในขั้นหยาบๆท่าน มาแล้วผ่านยังมามายึดมั่นในขั้นกลางนี้อีกในอารมณ์อันกลางๆอันนี้ เข้าไปก็ใจก็สงบลงไม่ได้ เป็นอย่างนั้น ดังนั้นเราต้องเพียรพยายามละลงให้ได้ อย่าอย่าปล่อยให้มันยึดมั่นถือมั่นไปนาน คันปล่อยให้มันยึดมั่นถือมั่นไปนานแล้วยิ่งร้ายใหญ่ยิ่งแก้ไม่ตก นั่นแหละผู้ที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนานี่ อยู่ไม่ได้สึกออกไป ก็เพราะว่าใจมันไปยึดมั่นในอารมณ์ภายนอกนั่น ไม่รู้จักปล่อยไม่รู้จักวางเลย ยึดมั่นถือมั่นไว้อย่างเหนียวแน่นแล้วก็ อยู่ไม่ได้แล้ว ประพฤติพรหมจรรย์ไปไม่ได้ แม้ผู้อยู่ครองเรือนก็เหมือนกันแหละ เมื่อมันไปยึดมั่นถือมั่นอารมณ์ภายนอกมากๆเข้าไปก็อย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ มันก็เป็นเหตุให้ไปทำบาปนั่นแหละ อย่างใดอย่างหนึ่ง มีฆ่าสัตว์เป็นต้นถ้าหากว่าบุคคลมา ภาคเพียรพยายามละความยึดมั่นถือมั่นในใจนี่ ลงไปเสียยึดมั่นอารมณ์ที่เป็นบาปเป็นโทษต่างๆนั้นนะ พยายามละมันออกไปอย่างนี้แล้ว มันก็ไม่ได้ทำบาปจริงๆนะพอใจละ ความอยากต่างๆดังกล่าวมานั่นได้แล้ว มันก็ไม่อยากแล้วแบบนี้ไอ้ที่มันเคยอยากมาแต่ก่อนนะ มันก็ไม่อยาก เช่นดื่มเหล้าอย่างนี้นะ พอใจมันออกได้แล้วอย่างนี้มันไม่อยากแล้ววะนี้ ต่อไปมันก็ไม่อยากแล้วเหล้านั้นนะ ถ้าใจมันออกไม่ได้มันยังยึดถือ รสชาติของเหล้าอันนั้นอยู่นี่มันออกไม่ได้เลย มันต้องไปหาดื่มให้ได้ เนี่ยพูดถึงความยึดมั่นถือมั่นในวันนี้นะ ให้พึ่งพากันสันนิษฐานดูให้ดี โทษแห่งความยึดมั่นถือมั่น อันนี้มันมีอวิชชาความไม่รู้ ประกอบเข้าไปด้วย มันไม่รู้จักคิดไม่รู้จักวิจารณ์ความยึดมั่นของตัวเอง ตนยึดมั่นความชั่วไว้ ก็คิดไม่เห็น พิจารณาไม่ได้ มันถึงละไม่ได้เรื่องมันนะ เนื่องจากว่าอวิชชาความไม่รู้นะมันครอบงำจิตใจ ทีนี้ผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้า ได้ฟังอุบายธรรมะที่ท่านแสดงให้ฟังแล้ว มานี้จำอุบายเหล่านี้ไปสอนใจตัวเองเข้าไป ให้มันเกิดความรู้ความฉลาดขึ้นมาอวิชชามันก็ดับไป เมื่ออวิชชาดับไปแล้วมันก็เห็นโทษแห่งความยึดมั่นถือมั่น ในความชั่วเหล่านั้น ก็สามารถละบาปอกุศลต่างๆเหล่านั้นได้ เมื่อละบาปอกุศลเหล่านั้นได้แล้ว ภาวนาจิตใจสงบลงไป ก็มาพิจารณาเห็นโทษแห่งความยึดมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนต่อไป ความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนนี่ มันเป็นบ่อเกิดของกิเลส ทุกประเภทเลยทีเดียว กิเลสทุกอย่างมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทั้งนั้น ก็ต้องสอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้คนเรานะ ไม่สอนใจตัวเองอย่างนี้มันก็ไม่เห็นโทษของกิเลส เรื่องมันนะเอาเห็นมันเป็นทุกข์ยังไงกิเลสอ๋อมันเป็นทุกข์ก็ จะไปยากอะไรเล่า นั่นเนี่ย คนรู้อำนาจแก่ความรัก มันก็ไปครองเรือนมีผัวมีเมีย เมื่อมีผัวมีเมียมาแล้วมันก็เป็นเหตุให้สร้างบ้านสร้างเรือน ทำมาหาเลี้ยงชีพ หนักเอาเบาสู้อะไรต่ออะไรจิปาถะ นั่นมันนั่นไม่ใช่ความทุกข์หรือนั่นไม่ใช่เป็นทุกข์เพราะความรักหรือมันจะยากอะไรถ้าพิจารณามันนะ ไม่ยากสักหน่อยแต่คน มันไม่มันไม่พิจารณาเรื่องมันนะ เหตุที่มันจะไม่เบื่อไม่หน่าย ผู้ที่ท่านพิจารณาเห็นอย่างว่านี่นะท่านถึงเบื่อหน่าย จึงไม่ขอครองเรือนเลย ความชังก็เหมือนกันนะ เมื่อมันเกลียดมันชังมันยึดมั่นในความโกรธความชัง ไว้ในใจแล้วอย่างนี้ ใครทำอะไรไม่ถูกใจมันก็ ฉุนเฉียวขึ้นมาเลย นี่ มันก็หาทางทะเลาะวิวาทกับคนนั้นแหละ ถ้าเป็นผัวเป็นเมียกันก็ เอาทะเลาะวิวาทกันในระหว่างผัวและเมียแหละ เพราะมันยึดมั่นในความชัง ใครก็ไม่ยอมใครใครก็ไม่ยอมละความเกลียดความชังอันนั้นนะ เช่นนี้ละเอาที่สุดก็เลยต้องหย่าร้างกันไป ลูกกับพ่อกับแม่ก็เหมือนกัน ญาติพี่น้องกับญาติพี่น้องก็เหมือนกันเนี่ย หรือคนอื่น ก็เหมือนกัน ที่มูลเหตุที่จะให้ทะเลาะวิวาทแตกสามัคคีกันได้ ก็เพราะต่างคนต่างยึดมั่นอยู่ในความเกลียดความชัง ไม่ยอมละไม่ยอมถอนเนี่ย นั่น เช่นนั้นนะมันจึงเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทกันไปไม่รู้จบรู้สิ้นคนเรานะ ต้องเห็นโทษแห่งความหลง เมื่อตนหลงมานับชาตินับภพไม่ถ้วนแล้ว หลงมายึดมั่นอยู่ในขันธ์ทั้งห้าอันเป็นของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนเนี่ย ไม่รู้ว่ากี่ชาติกี่ภพมาแล้วแหละที่ล่วงแล้วมาเราระลึกชาติหนหลังไม่ได้ มันถึงได้มาเกิด อาศัยอยู่ในขันธ์ห้านี่ ในปัจจุบันนี่แหละ คือหมายหมายเอาดวงจิตนี่นะ มันมาอาศัยอยู่ขันธ์ห้านี่อีก ก็เพราะว่ามันยึดมั่นถือมั่นมาแต่ก่อนนู่น ความยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวกรรม นำดวงจิตนี้ให้มาเกิดอยู่ในขันธ์ห้านี่อีก อย่างนี้เลย เรียกว่ามันหลงสำคัญว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาอยู่อย่างนี้ ดังนั้นนะ มันถึงได้เป็นทุกข์ไม่รู้จักจบจักสิ้น เมื่อมาภาวนาเห็นแจ้งในขันธ์ห้าตามเป็นจริงแล้ว ปล่อยวางแล้วก็รวมจิตลงให้สงบอยู่ในปัจจุบัน เห็นแจ้งในใจอยู่เสมอว่าขันธ์ห้าอันนี้ไม่ใช่ตัวตนเราเขาอะไร เป็นแต่สภาวธาตุสภาวธรรมอาศัยกันอยู่ เมื่อหมดเหตุหมดปัจจัยแล้วมันก็แตกก็ดับไปเท่านั้นเอง ทำความรู้ความเห็นอันนี้ให้เสมอไปอย่างนี้นะ นี่แหละเป็นทางพ้นจากทุกข์ภายในสงสาร ดังแสดงมา สมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้